เรื่องนี้
รู้สึกไงเราโดนคุกคาม
ค่ะ
ไม่
ทั้งที่เรา
ค่ะถามว่าช่วงนี้กดดันไหมกดดันเลย
อืม
ค่ะ
ยอมรับเลยว่ากดดันเลย มันเป็นสถานการณ์ที่ตอนนี้ตึงเครียดกับหลาย ๆ ฝ่าย
อืม
เพราะว่าด้วยกับโควิดมาแล้วรอบหนึ่ง เราก็มีความแบบหลายๆคนก็ unemployed ทั้งเครียดหลาย ๆ อย่างแล้วมาเจอเรื่องนี้ด้วยเนี่ย ตัวเราเนี่ยก็โดนกดดันมาค่อนข้างเยอะ แล้วหนูก็เชื่อว่าหนูไม่ใช่คนเดียวที่โดน ก็เป็นดาราหลาย
อะฮะ
ๆ ท่านนักแสดงศิลปินหลาย ๆ ท่านที่โดนเหมือนกัน ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ช่างแบบ หนักใจเหมือนกัน เพราะเราต้องมานั่งคิด
อืม
อืม
ว่าเราจะทำยังไงดี
อืม
ให้เราไม่ได้ออกเป็นแบบว่าให้เรา neutral เท่าที่เป็นได้ เพราะว่าการที่เรามีกระบอกเสียงเนี่ย
อืม
หลายๆคนว่า oh why don't you come and use your voice ทำไมคุณไม่ออกมาใช้เสียง
อือ ๆ
แต่การที่เราจะใช้เสียงอะเรามี
อืม
responsibility
อะฮะ
เราก็ต้องมารับผิดชอบเสียงที่เราพูดไปด้วย
อือๆ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นเรื่องที่เราไม่ได้เข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเรื่องที่เรา strategy ของหนูคืออาจจะรอดูสถานการณ์ว่ามันจะเป็นยังไงเพราะมันอีกมี
อะฮะ
เพราะว่าถึงแม้เราจะมี main idea มันก็จะมีแตกแขนงนู่นนี่นั่นมามันอาจจะมี
อือๆ
perspective อื่นที่เข้ามา เราก็เลยมีความแบบว่ารอก่อนว่ามันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันรู้สึกว่ามันเป็นความรับผิดชอบของชา โดยคนที่มีเสียงเนี่ยพอเราจะพูดอะไร เราต้องเข้าใจลึกซึ้ง เราต้องแน่ใจ
อือ ๆ อืม
เพราะว่าการ the real change อะมันไม่ได้แค่ผ่านแบบโซเชียลมีเดียไปกดดันหรือไปยัดเยียดว่าเธอต้องคิดแบบฉันนะ เธอต้อง act up เหมือนฉันนะ
อืม
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวฉันจะด่าเธอ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวฉันต้องไปกดดันเธอ
อืม
แล้วคนที่เขาออกมาเพราะโดนกดดัน
อืม
หนูว่ามันมันอาจจะไม่เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุด เราออกมาเพราะว่าเราเชื่ออย่างนั้นจริง ๆ เราออกมาทำ action นั่นคือ the real change พี่ๆนักข่าวทุกคนคงจะเข้าใจหนูอยู่ในจุด
ค่ะ
อืม
ที่มันแบบว่า
ค่ะ
อืม
it's not easy to be here
เออ
ค่ะแล้ว
เห็นหนูอธิบายแบบว่าการศึกษาจากต่างประเทศอะไรอย่างนี้ด้วยเออ
ใช่ค่ะว่าเอ่อคอมเมนต์ที่หนูได้มาก็คือเอ่อมันมีการเปรียบเทียบเยอะ แล้วก็มีถามว่าอุ้ยติช่าโตที่สวีเดนเนี่ย
อ่าฮะ
ทำไมแบบเขาไม่สอน democracy หรอ
อา
แล้วหนูก็บอกว่าเออเนี่ยที่ที่หนูเรียนมาตอนอยู่ที่ต่างประเทศที่สวีเดนเนี่ยเขาสอน democracy ว่ามันคืออะไร แต่เขาอ่ะคุณครูจะไม่ออกความเห็นว่าฉันคิดแบบนี้นะ เพราะความคิดของคุณครูอะในฐานะ authority มันมันสามารถ sway ความคิดของคนอื่นได้ถ้าเกิดฉันคิดแบบนี้
อืม
แล้วไปบอกคนอื่นอย่างเงี้ยมันเขาไม่ทำนะคะเขาก็เลยเหมือนกับว่าฉันแค่สอนเธอว่านี่คืออะไรนะ
อืม
ถ้าเกิดเธอจะไปคิดหรือไปมีความเห็นนะมันเป็นเรื่องของเธอ
อืม
ซึ่งหนูก็คิดว่าตัวหนูเองอะการที่เรามี follower หรือมีคนติดตามเราอะไม่ว่าเราจะออกความคิดเห็นอะไร มันสามารถ influence ให้คนอื่นคิดเหมือนกับเราได้
อืม
อืม
ซึ่งหนูคิดว่าทุกคนควรจะมีเสรีในการออกความคิดเห็นในความคิดของตัวเอง ในการแสดงออกของตัวเอง
อืม
แล้วหนูคิดว่าในความเห็นที่เป็นเรื่องแบบเรื่องที่ละเอียดอ่อนแบบเนี้ย
อืม
you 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 can come out and say
อืม
with your own free will ตอนที่คุณแบบต้องการจริงๆ คุณคิดมาอย่างนั้นจริงๆ when you can
อื
under your circumstances ในแบบว่าจุดที่ตัวเองอยู่ว่าทำได้ไหม
ม อืม
เพราะว่าหลายคนต้องคิดหน้าคิดหลังเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วหลายๆอย่างเนี่ยเรายังไม่รู้ว่ามันจะ
อืม
play out ยังไง แล้วตอนเนี้ยเราคิดว่าเออมันอยู่ใน system แต่ system ของเรามันก็มี people in it and it's people who doesn't agree in the same ถ้าเกิดคนในประเทศคิดเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างตรงกัน เราไม่มีปัญหาแน่นอน
เออ
มันจะ move กันไปทางเดียวกัน
อืม
แต่ตอนนี้ด้วยมันมีหลายความคิดหลายความแตกต่าง มันก็เลยจะมีความแบบอ่าอย่างนี้นิดนึงอะค่ะ
อื
อื
แล้วติช่าจะจัดการกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นยังไง อย่างเช่นว่าการความกดดันหรือแรงอะไรต่างๆที่มันเข้ามาหาเราอะไรอย่างเงี้ยอืมในมุมของนักแสดงนะ
ตอน ค่ะในมุมมองของนักแสดงเนี่ยตอนเนี้ยในมุมของนักแสดงอะหลายๆคนจะโดนกดดันไง
อืม อืม
คุณต้องทำแบบนี้นะ เพราะไม่งั้นจะเป็นแบบนี้แบบนี้
อืม
แล้วมีเต็ม Twitter เต็มนู่นเต็มนี่เลยหลายๆคนจะรู้สึกว่างั้นฉันจะมาพูดยังไงดี ในเมื่อฉันอยู่ในจุดที่แบบว่า
อืม
ต้องรอก่อนอะหรือว่าดูก่อนหรือไม่อยากจะเป็น
ซ้ายกับเออ
too one sided เพราะบางอย่างเนี่ยเรา agree ถึงขั้นหนึ่งแต่มีอีกแค่บางจุดที่เราแบบอ่าอย่างนี้อย่างนั้นอยู่ เราก็เลยต้องรอแล้วแล้วอีกอย่างเนี่ยคนมาคอมเมนต์ว่าทำไมพอเรื่องตัวเองพูดง่าย
อ่าฮะ
เออ
แน่นอนเรื่องตัวเองพูดง่าย เพราะมันเป็นเรื่องของหนูเอง มันเป็นเรื่องที่หนูไม่ต้องมานั่งรับผิดชอบหลาย
เออ
ๆ ความคิดเห็น
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่มันพูดง่ายไง มันมันเป็นเรื่องแค่แบบอาจจะเป็นไลฟ์สไตล์จะเป็นความสัมพันธ์
อืม
มันไม่ได้ไป harm คนอื่น หรือไม่ไป influence ความคิดของคนอื่นในด้านใดด้านหนึ่งอะค่ะ
อืม
ใช่ฉันคิดว่ามันเป็น responsibility ที่คนที่มีเสียงมีกระบอกเสียงเนี่ย ควรจะเอ่อปล่อยให้คนอื่นเขามีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็ให้เขาแสดงบอกแสดงออกในแบบของตัวเองค่ะ
อืม
แต่ใน
อ่า
อา
ลูกหนูคงไม่ไปม็อบไปอะไรอย่างเงี้ยหรอก
อ๋อ we don't know that <laughs> ตอนนี้หนูยังพยายามจะแบบว่าแบบ watch observe the situation ค่ะ
สังเกตการณ์ก่อน
สังเกตการณ์ก่อนค่ะ
อา
มันมันควรจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะโอ
อ่ะ
โอเค
เค
ขอบคุณค่ะ
ไหม
ค่ะ